ครับมื้อนี้พ้อกันวันที่9มีนาคมนะครับ มื้อนี้พาเขามาเบิ่งเทคนิคการเทเปลือกมันนะครับ วัสดุเปลือกมัน ในงานเพาะเห็ด เห็ดฟางแบบเทราดนะครับ มื้อนี้อยู่ใน การเตรียมแปลงที่3นะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งขั้นตอนกันเลยนะครับ วัสดุเปลือกมัน1แปลงนะครับที่เห็นกว้าง1เมตรยาว6เมตรใช้วัสดุเปลือกมัน25ถัง เบอร์18นะครับ เทเปลือกมันแล้วก็โรยปูนขาวนะครับ ก่อนโรยปุ๋ยคอกนะครับ เก็บรายละเอียดด้านข้างนะครับ ประมาณนี้ ซ้ายขวา เกลี่ยประมาณนี้นะครับก่อน โรยปูนขาวหรือโดโลไมต์นะครับ1แปลง ก็จะใช้ประมาณ1กิโลนะครับโรยปูนขาว ปูนขาวเป็นตัวยับยั้งเชื้อรานะครับ เน้นไปที่วัสดุเปลือกมันนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับโรยปูนขาวเสร็จนะครับ จากนั้นก็โรยทับโดยใช้ปุ๋ยคอกแห้งนะครับ ก็ประมาณ1ถัง เบอร์ 18ครับ หลังจากโรย ปุ๋ยคอกเสร็จนะครับก็ลดลาดโดยใช้ จุลินทรีย์นะครับ EM หรือจุลินทรีย์ น็อกพัดได้นะครับ ก่อนโรยเชื้อนะครับ1แปลงก็จะใช้ น้ำ 4-5 บัวนะครับ เทจุลินทรีย์ลงน้ำก่อนนะครับ ก่อนปิดแป้งนะครับ ขึ้นโครงไม้ไผ่ปิดแป้งนะครับ ทิ้งไว้ 3 วันนะครับก่อนตัดใย โอเคครับพอให้เห็นเป็นแนวทางนะครับ เทคนิคการเพาะเห็ดฟางแบบ เทราดนะครับ โดยใช้จุลินทรีย์ ข้อมูลล่าสุดครับเช้านี้จากสถานีเห็ดพันธุ์ดีแอดสมเด็จครับ